뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
กดติดตาม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วอยู่ในเกม The Sims Mobile นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้นะคะมิ้นจะพาทุกคนนะคะไปแคปรูปที่ไม่มีกรอบแบบนี้นะคะทุกคนโหกรอบอะไรเยอะแยะมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้มิ้นมีวิธีเอาออกให้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ให้ทุกคนนะคะไปกดที่โซฟาที่มีโคมไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่กล้องนะคะทุกคนตรงนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขยับภาพให้ตรงแล้วก็ปิดลูกตาตรงนี้ได้เลย โอเคเราอยากได้ภาพนี้เราก็แคปเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะสำหรับใครอยากได้สถานที่ตรงอื่นนะคะก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะคะทุกคน พอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็กดคลิกหนึ่งครั้งเพื่อให้ลูกตาแบบนี้ขึ้นมาอีกทีแล้วก็กดกระบาดออกนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็จะออกตามอัธยาศัยของเราเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิ้นด้วยนะคะคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะบ๊ายบาย